ฮวงจุ้ยทูยูสวัสดีครับฮวงจุ้ยทูยูวันนี้จะพูดถึงตำแหน่งที่ตั้งชัยภูมิที่ดีของบ้านที่อยู่ที่พักอาศัย บ้านที่อยู่ที่พักอาศัยเหมือนที่ชาร์จพลังที่เก็บพลังอย่างดีของตัวเรา ที่จะต้องได้รับแต่พลังงานดี เพื่อให้มีกำลังในการดำเนินชีวิตต่อไป หรือรับโชครับทรัพย์ รับความมั่นคง บ้านคือทุกสิ่ง บ้านคือสวรรค์ บ้านคือวิมาน ดังนั้น ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว บ้านที่ดีจะต้องหันหน้าสู่ทิศใต้ หลังบ้านพิงทิศเหนือ โดยที่แต่ละทิศนั้นจะมีสัตว์ประจำทิศที่เราเรียกว่าจตุรทิศ จตุรทิศนี้จะมีสัตว์ประจำทิศอยู่คือทิศใต้คือหงส์แดง ทิศเหนือคือเต่าดำ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้าน และด้านซ้ายมือของตัวบ้านคือมังกรเขียว ด้านขวามือของตัวบ้านคือเสือขาว ถ้าบ้านไหนสามารถหันหน้าบ้านได้ตรงตามทิศที่ว่ามานี้เรียกว่าทิศจักรพรรดิเลยครับ หลังบ้านที่เป็นเต่าดำต้องการความทึบความมั่นคง ความแข็งแกร่ง สัญลักษณ์เต่าดำ หลังบ้านคือต้องอิงเขาต้องพิงเขา บางที่บางอาจจะบอกว่าเป็นงู เต่าดำมาพร้อมงูหรืองูลักษณะที่พันเต่าดำอยู่ ก็เหมือนกันอาจจะเป็นลักษณะของภูเขาที่มีลักษณะเลื้อยเหมือนงู หรือว่าจะเป็นเขาหลังเต่า หรือบางที่อาจจะบอกเขามังกร หรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นก็คือเหมือนกัน ก็คือเต่าดำ ทิศเหนือจะถูกแทนด้วยเต่าดำ ส่วนหน้าบ้านต้องหันหน้าลงสู่ทิศใต้ ทิศใต้ทางฝั่งหน้าบ้านนั้นหมายถึงจะต้องมีน้ำ มีน้ำตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว น้ำเป็นพลังงานที่ดี แทนสิ่งที่ดี สิ่งที่มงคล น้ำต้องไม่เป็นน้ำเน่าต้องเป็นน้ำสะอาด น้ำมีพลังแทนเงินทอง แทนลาภยศสรรเสริญ เพราะว่าพลังงานจะถูกดันจากใต้เข้าสู่เหนือ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเชื่อว่าพลังงานจะถูกดันจากใต้สู่เหนือตลอดเวลา ดังนั้น น้ำควรที่จะโอบตัวบ้านอยู่หน้าบ้าน และหน้าบ้านต้องหันหน้าลงสู่ทิศใต้ เพื่อที่จะรับพลังดีจากน้ำเข้าสู่บ้าน และด้านหลังต้องอิงกับสิ่งที่มั่นคงภูเขาเพื่อที่จะโอบพลังไว้ภายในบ้านไม่ให้รั่วไหลออกไปไกล ถ้าเป็นในเมืองถ้าหลังบ้านหรือหลังที่อยู่ที่พักอาศัยไม่สามารถพิงเขาได้จะต้องพิงสิ่งที่มั่นคง ตึก กำแพงหนา กำแพงที่มั่นคงตึกใหญ่หรือบ้านที่มั่นคงมีพิงหลังบ้านห้ามปล่อยโล่ง หลังบ้านทึบหน้าบ้านโล่งถือว่าดีหลังบ้านห้ามโล่งเด็ดขาด เพราะด้วยเหตุนี้ทิศทางของ ดวงอาทิตย์ จะขึ้นทางทิศตะวันออก และมุ่ง สู่ทางทิศตะวันตก แสงทางฮวงจุ้ยแล้วถือว่าเป็นพลังงานที่ดี เป็นสิ่งที่ดี และ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่คือแสงสว่าง แสงสว่างคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการถ้าที่ไหนมนุษย์ต้องการแล้วไม่มีแสงสว่างตรงนั้นคือที่ที่อัปมงคล ดังนั้น หน้าบ้านที่หันสู่ทิศใต้ จะได้รับแสงตลอดเวลา ดวงอาทิตย์จะอ้อมจากตะวันออกลงสู่ตะวันตกและจะได้รับแสงที่หน้าบ้านตลอดเวลา หน้าบ้าน ในจุดลานรวมพลังงานทั้งหมด จะได้รับแสง ด้วยเหตุนี้ ที่บอกว่าทำไมถึงบ้านจะต้องหันทิศใต้หลังบ้านต้องมีเขาหน้าบ้านต้องมีน้ำ เพราะว่า หลังบ้าน เวลาหน้าหนาวลมหนาวจากทางเหนือลงมา จะป้องกันบ้านให้อบอุ่น ไม่โดนภัยจากลมเหนือ ที่พัดพามาสู่ทิศใต้ และหน้าร้อนจะทำให้บ้านเราเย็นตลอดเวลาเพราะลมจะถูกพัดจากใต้ขึ้นสู่เหนือ ทำให้บ้านมีอากาศถ่ายเทตลอดเวลา ไม่ร้อนไม่อับไม่ทึบ นี่แหละคือหลักหัวใจสำคัญ เหตุผลของพลังงาน ที่วิ่งสู่ใต้ขึ้นสู่เหนือคือสนามแม่เหล็กโลก สนามแม่เหล็กโลกนี้จะถูกวิ่งตลอดเวลาจากใต้เข้าสู่เหนือ ด้วยเหตุที่ว่า แกนของแม่เหล็กโลก เหนือจะอยู่ด้านใต้ใต้จะอยู่เหนือ ทำให้ทิศ ใต้ จะถูกส่งพลังงาน ขึ้นเข้าไปสู่เหนือตลอดเวลา พลังงานจะถูกส่งออกจาก ทิศใต้เข้าสู่ทิศเหนือตามภูมิศาสตร์เลย ดังนั้น พลังงาน ที่บ้านหันถูกทิศ ทิศนี้จึงเรียกได้ว่าทิศจักรพรรดิ เป็นทิศของจักรพรรดิ ที่ใช้ในพระราชวังต่างๆมากมายในลักษณะนี้ และโครงสร้างแบบนี้ เพื่อที่จะให้ได้รับแสงได้รับพลังจากน้ำได้รับ การมั่นคงจากด้านหลังเพื่อโอบกอดพลังไว้ เพื่อรวมเป็นปึกแผ่นทำให้คนที่อยู่อาศัยในตำแหน่งนี้อยู่ดีกินดี มีความสุขทั้งลาภยศสรรเสริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทิศนี้ถือว่าเป็นทิศที่ดีมากทิศจักรพรรดิเลยก็ว่าได้ แต่ในกรณีถ้าบ้านไม่สามารถ หันตามทิศเหล่านี้ได้ ก็จะต้องใช้สัญลักษณ์แทน ทิศเหล่านี้เช่นกันทิศเหล่านี้จะถูกแทนด้วยหลังบ้านเต่าดำหน้าบ้านหงแดงซ้ายมือของตัวบ้านมังกรเขียวขวามือของตัวบ้าน คือเสือขาว จะต้องถูกแทนด้วยตำแหน่งเหล่านี้ มังกรเขียว กับหงส์ เน้นเคลื่อนไหวเสือขาวเต่าเน้นสงบนิ่ง บ้านจะต้องมีความสมดุล ในลักษณะนี้อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าถูกต้องแล้วหน้าบ้านใครหันได้ทางทิศใต้ถือว่าดีมากๆมีน้ำโอบบ้านมีเขาโอบหลังถือว่าเป็นบ้านที่สุดยอดเลยครับผม